นอนนะครับก็คือจอห์นนี่อีแวนและทอมฮีตันนั่นเองนะครับ สถานการณ์กับการสร้างทีมใหม่ของแมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดในฤดูกาลหน้าก็คงจะหลีกเลี่ยงไม่ได้นะครับในสื่อต่างประเทศนะครับโดยเฉพาะในพอดแคสต์ฟาบริซิโอ โรมาโนรายงานว่า แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดนะครับกำลังมีแผนในการลดจำนวนผู้เล่นลง และเปิดไฟเขียวให้กับผู้เล่น2รายอำลาแมนยูได้เลยก็คือทอมฮีตันและจอห์นนี่แวนนั่นเองนะครับโรมาโน่ confirm นะครับว่าทอมฮีตันนะครับ ผู้รักษาประตูมือ3แมนเชสเตอร์ยูไนเต็ดจะเป็นฟรีเอเย่นในตอนจบนะครับรวมถึงจอห์นนี่แวนด้วยพวกเขาทั้งหมดนะครับได้รับการอนุญาตให้ออกจากทีมนะครับฮีตันวัย39 ปีนะครับมาอยู่กับแมนยูเนี่ยในปี 2021 ได้เล่นให้กับแมนยู3นัด นะครับค่าจ้างแพงนะผมจำไม่ผิดเนี่ย 45,000 ปอนด์ต่อสัปดาห์เลยนะฮีตันเนี่ย และที่สำคัญนะครับเขาเอง